สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวในระหว่างเหตุการณ์ Original Sin นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้นะครับผมมีหลายๆคนนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของสุดเกรียนอย่าง Deadpool นั่นเอง โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับผมเราจะพูดถึงความลับของ Deadpool ที่มันถูกเปิดเผยออกมาในอีเวนต์ Original Sin นั่นเอง และความลับนั้นก็คือ Deadpool มีลูกสาวครับผม แต่ถ้าว่าลูกสาวของเขานั้นจะเป็นใครกันแน่ แม่ของเด็กน้อยคนนี้จะเป็นใครกัน เรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรรอติดตามชมกันได้นะครับผม ในตอนนี้ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังกันเนี่ย เราจะขอให้ท่านผู้ชมนั้นกลับไปดูอีเวนต์ Original Sin กันก่อนนะครับ ท่านผู้ชมจะได้รู้ที่มานะครับผมว่าไอตัวละครนี้มันมาได้ยังไงทำไมความลับถึงแตกออกมาได้ แล้วก็อีกมากมายเลยครับผมและหลังจากจบเรื่องของ Deadpool เนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวละครอื่นๆอีกมากมายตามมานะครับผมให้เวลากดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง และในตอนนี้นะครับเราก็ถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้รู้เรื่องราว Original Sin กันมาหมดแล้ว ในตอนนี้นะครับผมเรามาเริ่มฟังความลับของ Deadpool กันเลยดีกว่า เรื่องราวของเรานะครับผมเริ่มกันที่เพสตันนั่นเองครับโดยหลายๆคนน่าจะจำเพสตันได้นะครับผมในอีเวนต์แรกของ Deadpool เนี่ยเพสตันนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของชิลนะครับผมซึ่งมาจ้าง Deadpool ไปทำงาน ซึ่งสุดท้ายแล้วนี่เองนะครับเพสตันนั้นก็ได้เสียชีวิตในการทำงาน แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณของเธอนั้นจะไม่ได้จากไปไหนนะครับผมวิญญาณของเธอนั้นจะติดอยู่ในร่างของ Deadpool นั่นเอง ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยเมื่อพวกเขาสามารถหาทางนำวิญญาณของเธอกลับสู่ร่างได้นะครับผมเพสตันนั้นก็เลยได้กลับมาอยู่ในร่าง แต่ทว่าร่างเก่าของเธอนั้นได้ย่อยสลายไปแล้วร่างของมนุษย์ได้เน่าเปื่อยไปแล้ว หน่วยชิลนั้นก็เลยพยายามที่จะสร้างร่างใหม่ให้เธอนะครับผมซึ่งสุดท้ายแล้วนี่เองหน่วยชิลนั้นก็สร้างร่างหุ่นยนต์ให้เธอนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นะครับผมเพสตันก็ได้เริ่มสนิทกับ Deadpool มากขึ้นแล้ว หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยใช้เวลาร่วมกันมานะครับเพสตันนั้นก็เลยรู้สึกว่าอยากแบบตอบแทน Deadpool บ้างเพสตันนั้นอยากจะช่วย Deadpool บ้าง โดยเพสตันนั้นพยายามจะหาที่มาของลูกสาวของ Deadpool ให้ ซึ่งหลังจากที่ค้นคว้าอยู่นานนะครับผม สุดท้ายแล้วเพสตันก็ได้เจอเบาะแสอะไรบางอย่าง และเบาะแสนั้นก็คือใบเกิดของลูกสาวของ Deadpool นั่นเอง โดยเด็กสาวคนนี้นั้นมีชื่อว่าอีลีนอร์นั่นเอง แต่ในตอนนี้นั้นเธอยังไม่พบตัวเขา แต่เพสตันนั้นก็ตั้งใจว่าจะหาตัวเธอให้ได้ ไม่ว่าเธอจะเป็นหรือตาย อย่างน้อยฉันก็ต้องหาร่างของเธอมาให้ Deadpool ให้ได้ ซึ่งหลังจากที่เพสตันนั้นได้นำใบนี้ไปให้ Deadpool ดูเนี่ย Deadpool นั้นก็แอบดีใจเล็กๆนะครับผม แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ย Deadpool จะยังมีภารกิจที่ต้องทำอยู่ ซึ่งในตอนนี้เอง Deadpool นั้นก็ได้ออกไปทำภารกิจ ในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับผมเพสตันนั้นได้รับการแจ้งข่าวสารจากอเวนเจอร์มา ในตอนนี้เดอะวอชเชอร์ได้ถูกฆาตกรรม และผู้ต้องสงสัยนั้นอยู่ในนิวยอร์ก เพสตันนั้นต้องรีบมุ่งหน้าไปที่เกิดเหตุในทันที ซึ่งในตอนที่เพสตันนั้นมุ่งหน้าไปที่เกิดเหตุนี้เองนะครับผม นั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่ดีออฟนั้นระเบิดดวงตาออกมานะครับผม ในตอนนี้เหล่าฮีโร่ทุกคนนั้นได้รับการระเบิดครั้งนี้ไปด้วย ซึ่งดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ระเบิดธรรมดานะครับ นี่คือระเบิดแห่งความลับนั่นเอง และในตอนนี้ความลับที่เดอะวอชเชอร์เก็บเอาไว้นั้นก็หลุดเข้ามาใส่เหล่าฮีโร่ทุกคน ไม่น่า เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอยังมีชีวิตอยู่ เพสตันนั้นได้เห็นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ Deadpool เรื่องราวของลูกสาวของเขา ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าลูกสาวของ Deadpool ยังมีชีวิตอยู่ น้องชายของบัตเลอร์ผู้เป็นศัตรูของ Deadpool นั้นเป็นคนเก็บรักษาเธอเอาไว้ เขาเลี้ยงดูเธอมา ในตอนนี้ฉันรู้แล้วต้องหาตัวเอลลี่ยังไง เราไปหาเอลลี่ให้ Deadpool กันเถอะ และในขณะที่เพสตันนั้นกำลังลงมือหานี่เองนะครับผม Deadpool นั้นก็ได้ไปช่วยชีกล่าภรรยาของเขาจัดการเหล่าแวมไพร์นั่นเอง และดูเหมือนว่านี่จะเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับการจัดการแวมไพร์ของ Deadpool เนี่ยฝีมือของ Deadpool นั้นเทพมากๆนะครับผม แต่ทว่าในตอนที่ Deadpool นั้นกำลังจัดการเหล่าแวมไพร์อยู่นี่เอง เพสตันนั้นก็กำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับ Deadpool นะครับผม เพสตันนั้นได้ค้นหาข้อมูลทุกอย่างจนสุดท้ายแล้วเธอได้เบาะแสมาอย่างหนึ่งนะครับผม ที่อยู่ของเอเลนอร์นั่นเอง และในตอนที่เธอได้ที่อยู่มาเนี่ยเธอก็ไม่รอช้านะครับ เพสตันนั้นรีบเดินทางมาที่บ้านหลังนั้นในทันที ในตอนแรกเนี่ยเพสตันก็ไปเคาะประตูปกตินะครับผม แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครตอบกลับมาเลย ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับเพสตันนั้นก็ได้ยินเสียงมาจากสวนหลังบ้าน ซึ่งเพสตันนั้นก็รีบวิ่งไปดูในทันที มีเด็กมาเล่นชิงช้าที่นี่ และดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วนี่เองเพสตันนั้นจะพบกับเอเลนอร์ สวัสดีหนูน้อยช่วยออกมาคุยกับฉันหน่อยได้ไหม คือฉันเป็นตำรวจน่ะ ฉันมาจากชิล ฉันแค่อยากจะคุยกับเธอ เธอชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอ เออเออหนู หนูชื่อเอเลนอร์ค่ะ แต่หลายคนก็เรียกหนูว่าเอลลี่ เออทำไมคุณดูประหลาดล่ะคะ อ๋ออ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้าฉันแค่อยากจะคุยกับพ่อแม่ของหนูเท่านั้น คือฉันตื่นเต้นนะที่ได้พบหนู เออขอโทษนะครับคุณนายมีอะไรให้ผมช่วยไหม ในตอนนั้นเองนะครับผมโจชัวผู้ปกครองของเอเลนอร์นั้นก็ได้ออกมาหาเพสตัน เออได้เลยค่ะ ฉันคือเพสตันนะคะ ฉันมาจาก Agent ชิล เออไม่ทราบว่าขอคุยกับคุณหน่อยได้ไหมเพสตัน คือผมน่ะเป็นน้องชายของบัตเลอร์ก็จริงแต่เราไม่ได้ติดต่อกันเลย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาแค่มาฝากเด็กคนนี้เลี้ยงไว้กับผม ซึ่งผมขอบอกไว้เลยนะ ผมไม่อยากมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ และผมจะขอคุณดีๆเลย ได้โปรดเถอะกลับไปเถอะ ที่นี่นะไม่มีอะไรที่คุณต้องการหรอก ดูเหมือนว่าโจชัวนะครับผมจะไม่อยากให้หนูน้อยคนนี้นั้นไปยุ่งกับเรื่องอะไรต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Deadpool หรือเรื่องของรัฐบาลก็ตาม ซึ่งหลังจากที่เพสตันนั้นเดินออกไปนี่เองนะครับผมโจชัวนั้นก็ได้บอกเอลลี่ เก็บของเดี๋ยวนี้ คืนนี้เราจะย้ายกันแล้วเอลลี่ ในตอนนี้ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว ซึ่งในเวลาไม่กี่นาทีต่อมานี่เองนะครับผมพวกเขาก็ได้เริ่มเก็บของ แต่ดูเหมือนว่ามันจะช้าไปแล้วนะครับผมไม่ได้มีคนพวกเดียวที่ตามหาลูกของ Deadpool มันไม่ใช่มีแค่เพื่อนของ Deadpool เท่านั้นที่ต้องการตัวลูกสาวของเขา มันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าศัตรูของเขานั้นก็ต้องการตัวเด็กน้อยคนนี้เช่นกัน และในตอนนี้กลุ่มนักฆ่านั้นก็ได้มาล้อมบ้านหลังนี้เอาไว้แล้ว ในตอนนี้เหล่าทหารนักฆ่านั้นได้จับตัวโจชัวเอาไว้แล้วก็จับตัวเอลลี่ไป ในตอนนี้เอลลี่นั้นพยายามจะดิ้นขัดขืนอย่างสุดชีวิต แต่เอลลี่นั้นเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่ง เธอไม่สามารถทำอะไรได้ และสุดท้ายแล้วนี่เองโจชัวกับเอลลี่นั้นก็เสียท่าให้กับพวกนั้น ในตอนนี้ทุกอย่างมันจบแล้วล่ะ เด็กสาวคนนี้เป็นของเราแล้ว ลาก่อนนะตาแก ปัง ทันใดนั้นเองนะครับผมกำแพงได้ถล่มออกมา เพสตันนั้นได้กลับมาช่วยสองคนนี้เอาไว้ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมเพสตันที่กลายเป็นคนเหล็กนั้น สามารถจัดการกับกลุ่มทหารได้อย่างง่ายดายไม่ว่าพวกมันจะมากันเยอะเท่าไหร่ขนอาวุธมาขนาดไหน พวกมันก็ไม่ระคายเคืองเพสตันหรอก ในตอนนี้นะครับผมเพสตันได้จัดการพวกมันทุกคนอย่างง่ายดายและหลังจากที่เพสตันนั้นจัดการพวกมันเสร็จนี่เองเพสตันนั้นก็ได้ส่งข้อความไปบอก Deadpool นะครับ Deadpool ฉันเจอลูกสาวของนายแล้ว ปัง ดูเหมือนว่าเพสตันนั้นจะประมาทพวกมันเกินไป ยังมีทหารของพวกมันเหลืออีกหนึ่งคน และในตอนนี้มันได้ยิงกระสุนมาใส่หัวของเพสตัน ซึ่งดูเหมือนว่ากระสุนนัดนี้นั้นจะทำลายวงจรของเพสตันนะครับผม ซึ่งในตอนนี้เองเพสตันนั้นก็ได้หมดสติลงไป เหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่ฝั่งของ Deadpool บ้าง ในตอนนี้ Deadpool ที่เพิ่งจัดการแวมไพร์เสร็จนะครับผมเพิ่งได้รับข้อความมา ในตอนนี้ฉันเจอเอเลนอร์แล้ว Deadpool เธออยู่ที่อิลลินอยส์แต่ในตอนนี้เธอกำลังอยู่ในอันตราย ซึ่งเมื่อ Deadpool ได้อ่านข้อความนะครับผม Deadpool นั้นก็ตกใจมากๆ Deadpool นั้นต้องรีบวิ่งไปช่วยลูกสาวเขาในทันที เขาจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นโอกาสที่เขาจะได้กลับมาเจอลูกอีกครั้ง แต่ลูกเขาในตอนนี้ตกอยู่ในอันตราย Deadpool นั้นเดินทางไปหาเหล่าฮีโร่ทุกคนที่กำลังว่างอยู่ แต่ทว่าในตอนนี้นะครับ ไม่มีฮีโร่คนไหนว่างอยู่เลย ทุกคนกำลังวุ่นอยู่กับเรื่องของ The Watcher ไม่ว่าจะเป็นลีดริชาร์ด ด็อกเตอร์สเตรนจ์ ไอรอนแมน หรือว่าทีมอเวนเจอร์ก็ตาม ไม่มีใครอยู่เลย กัปตันคุณอยู่ไหมโรเจอร์ ไม่ ไม่ ทำไมไม่มีใครอยู่เลย ได้โปรดเถอะ ได้โปรดช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากจะเสียลูกสาวไปอีกแล้ว ฉันไม่อยากจะเสียเธอไป และในตอนที่ Deadpool นั้นกำลังโอดครวญอยู่นี่เองนะครับผม เสียงแห่งสวรรค์ก็ได้เข้ามาช่วยเขาเอาไว้ และนั่นก็คือต่อเทพแห่งสายฟ้านั่นเอง ตอนนั้นได้บินผ่านมาที่นี่พอดี ซึ่ง Deadpool นั้นก็ขอร้องต่ออ้อนวอนอย่างสุดชีวิตเลย ได้โปรดเถอะ พาฉันไปส่งที่ที่อยู่ของลูกสาวของฉัน ฉันไม่อยากจะเสียเธอไป ฉันจะช่วยเธอให้ได้ ได้โปรดเถอะนะต่อ ฉันรู้ว่าในอดีตฉันทำความผิดพลาดมาเยอะ แต่ในตอนนี้นายจะไม่ยอมหรอกมั้ง นายไม่ยอมให้เด็กสาวคนหนึ่งต้องมาชดใช้แทนฉันหรอก เหล่าศัตรูนั้นตามล่าฉันไม่ได้ตามล่าลูกสาวของฉัน นายคงไม่ยอมให้เด็กสาวคนหนึ่งมาตายฟรีๆใช่ไหม เออก็ได้ เดี๋ยวฉันช่วยนายก็ได้ โอ้ยขอบคุณมากนะต่อ แล้วนายจะเปิดประตูมิติให้ฉันใช่ไหม ไม่หรอกประตูมิติมันสบายไปสำหรับนาย ฉันจะให้นายบินไปก็แล้วกัน เอาจับโยเนียของฉันนะ เดี๋ยวมันจะพานายไปส่ง และในตอนนี้เอง Deadpool นั้นก็ได้จับค้อนแห่งสายฟ้าและมุ่งหน้าไปที่อิลลินอยส์ในทันที ในตอนนี้ถึงเวลาที่พระเอกจะปรากฏตัวออกมาแล้ว Deadpool จะช่วยลูกสาวของเขาได้หรือไม่ เรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไร ติดตามได้ในตอนหน้านะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวนี้นั้นมันน่าสนใจมากๆ สุดท้ายแล้วนั้นเธอคนนี้จะใช่ลูกสาวของ Deadpool จริงหรือเปล่า เธอคนนี้คือใครกันแน่ แล้วใครกันล่ะที่มาตามล่าลูกสาวของเขา เรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรต้องบอกเลยว่ามันน่าติดตามสุดๆนะครับผม แต่ท่านผู้ชมคงต้องรอติดตามมาในวันพรุ่งนี้ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหน ตัวละครไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน หากท่านผู้ชมนั้นอยากติชมอะไรก็ inbox และคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ช่องของเราเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นไปอีกอยากดูคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกนะครับผมก็ฝากกดแชร์คลิปของเราใน Facebook ให้ด้วย ไม่ยากเลยครับ แค่เข้าหน้า Facebook พิมพ์ Comic World กดแชร์คลิปอะไรก็ได้ นอกจากท่านผู้ชมจะได้สนับสนุนช่องของเรานะครับผม ท่านผู้ชมก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลด้วย ซึ่งของรางวัลนั้นก็เจ๋งมากๆนะครับ ส่งตรงมาจากดิสนีย์แลนด์เลย เจ๋งสุดๆไปเลยพลาดไม่ได้ซะแล้วแบบนี้ เพราะฉะนั้นรีบไปกดแชร์กดไลค์กันนะครับ พาเพื่อนๆมากด subscribe กันให้ด้วยก็ดี ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกันมา ในตอนนี้เราก็มาถึง สามแสนแปดหมื่น Subscribe กันแล้ว ใกล้ถึง สี่แสน กันเต็มทีนะครับผม ขอบคุณมากๆเลย เราจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะ ถ้าขาดท่านผู้ชมสักคนหนึ่งไปเนี่ย พลังที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเกิดจากความสามัคคีนะครับผม เพราะฉะนั้นเราขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงจริงๆที่ติดตามกันมา แล้วก็หากใครอยากดู Deadpool อีกเนี่ยยังมีอีกมากมายเลยนะครับผม เรื่องราวของ Deadpool นั้นยังมีอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราติดตามกันได้นะครับ ช่องนี้ยังอยู่กับท่านผู้ชมไปอีกนาน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย